ป๊าดเห็นแต่ไปซื้ออยู่ในตลาดบ่เคยเห็นต้นเป็นหน่วยแบบนี้ แต่อยู่บ้านก็ปลูกไว้อยู่แต่ว่า มันบ่ทันได้เป็นหน่วยแหมของเพิ่นคือเป็นไวแท้วะ
แม่นอยู่ยายแม่นอยู่เนี่ยอันนี้ของเพิ่นเป็นหน่วยแล้วเด้นี่ของยาย
เออ เพิ่นสิปลูกได้จักปีแล้วเนาะ
ของยายเจียมป๊าดอยู่คุ้มบ้านเราบ้านเฮานี่แหม
เออของข้อยอั่น
บ้าน เออ
ของข้อยก็สิเป็นคือกันแหน่ก็ไคเนาะแต่ว่าต้นมันบ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี้
อืม ยังว่านี่ล่ะมันมันมัน
เคยไปเห็นต้นแต่อยู่ตลาด
มันบ่ทันได้เป็นต้นใหญ่จักคำแต่มันเป็นแล้วต้นอันนี้เนาะนี่เนาะ
อืมอืมอืม
นี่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 มันเป็น
อืม
มันเป็นหน่วยแล้วแหม
ไอ้บ่ทันใกล้สิสุกดอกนี่
แม่น
อีกโดนเติบอยู่เบิ่งทรง
มันได้กินอย่าสว่าบ้านเฮาบ่ได้กินเท่าบัดนี้เห็นบ่
บ่ได้ว่าบ้านเราปลูกบ่ได้กินเด้
เออได้กินแล้วเด้อจ้านี่เด้ออยู่บ้านทรงเหล่านาดีนี่ตำบลห้วยแกอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเป็นหน่วยแล้วว่าแต่บ้านอีสานเฮาบ่ได้กินมันบ่แม่นดอกพู้นล่ะบ่ทันได้สุกเลยจ้ะ
อนี่ได้กินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หามาปลูกโลดทีเดียว เออแถวบ้านเราบ่ได้ มันกว่านี้กว่านี้
เออพวกนั้นก็แฮ่งสิดกเนาะยายเนาะ
เออเห็นบ่
อื้อพู้นล่ะเป็นปุ่มอยู่พู้นล่ะบ่แม่นบ่แม่นบ่ดกเด้อจ้าดกคักอยู่อืมดกนี่พอเดือนอิหยังมันก็สิสุกเลี้ยงเออเหิมตัวนี้ดกคักดกแหน่อีหลีว่ะ
หาห้อง โอ้ต้นขนาดนี้เป็นหน่วย
อืมเนาะว่ามันสิบ่เป็นหน่วยผักกาลำ
สามปุ่มเลย
สี่พู้นเด้อยายบ่แม่นสามเด้พู้นเด้ปุ่มหนึ่งอะ
โอ้
สี่
สีพ่วงสีพ่วง
เออได้กินอิ่มเหมือนต้นในปีนี้ปีแรกเจ้าของเราว่าเป็นปีแรกเด้นี่ผักกาลำบ้านเราบ้านอีสานเราก็ได้กินชนบทตำบลห้วยแกนะ